แว่นแว่นแนมไก่แนมไก่อยู่ข้างล่าง <laughs> ดีกว่าไม่ได้นะคะ ดีใจคือเก่าขอบคุณหลายๆได้จากพี่ไม้ค่ะ มื้อนี้ก็มีเวลาแหน่จังหน่อยเบิดเพราะว่าบ่ได้ไปไสแล้ว อืมงานพ่อใหญ่ก็บ่ได้ เร่งเออถ้าก็มี พยายามอยู่หั่นล่ะพี่น้องอืมพยายามทุกมื้อทุกมื้อ จากหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่า เดือนหนึ่งเพิ่นสิ ก็เลยเป็นหยาบเมื่อวานนี่ไปสองรอบไปวัดแล้วรอบ รอบหนึ่งต้องออกไปอีกรอบหนึ่งยามมื้อแลงไปอีกรอบนึงเออแต่แต่เราไม่หยุดเราไม่หยุดเราทำงานทุกวัน เออ ยายอ้วนก็บ่ได้บ้านยายอ้วนก็บ่ได้หยุดเฮ็ดงาน อืมก็ไปธุระที่สี่มิถุนา พุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วันทำงานค่ะเมื่อวานนี่เขาหยุดกันเนาะพี่ลอย <laughs> ได้ได้ย่ำได้กะยามันพี่น้อง หากเด้อเจ้านายผู้น่ารัก <laughs> ขอบคุณ เอ ไอ นะคะขอบคุณเพื่อนทั่วโลกทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มากดไลค์แต่ว่ามันได้ให้แต่มันได้ บ่ซีเรียสบ่ซีเรียสเล่นม่วนๆเล่นม่วนๆเล่นม่วนๆเนาะพี่น้อง ได้คุยกันเล่นได้จ้า เออ เพิ่นก็สิว่าทันบ่ทันก็สร้างให้ตะลงหลายๆเพิ่นสิว่าติเนาะ เออ <laughs> ผู้ตอบตอบบ่ทันติล่ะบัดนี้ <laughs> เออเวลามีธุระมันก็เลยเวลาหมดไปหม้องหันหลายถ้าไปกับผู้ใหญ่อีกเที่ยวนึง เวลามันก็เลยหมดไปหลายมันก็เลยตอบเพื่อนบ่ทันเนาะพี่น้องเออตอบเพื่อนบ่ทัน จ้า <laughs> หน้าที่ก็บ่ฮอดจักเทื่อ ลดลงลดลงอยู่หั่นละลดลง เออเรื่องเงินในอากาศนี่แหละเออเพิ่นก็ได้หลายเพิ่นก็มีเครื่องมือหลายเพิ่นก็ได้หลายคือว่าแหละพี่น้องเฮาเครื่องมือน้อยๆเฮาก็สิสิได้น้อยตามเครื่องมือวาน <laughs> เหมือนมื้อวาน ยายอ้วนก็ว่ามาลุ้นมันสิได้สิบห้าเหรียญบ่น้อ เออพุ่นมากลางคืนพุ่นน่ะจะเพิ่นออกมาน่ะให้สิบห้าเหรียญ เอออ้วนได้น้อย <laughs> ได้น้อยแต่ยายอ้วนก็ดีใจคือเก่า เพราะว่าบ่ได้เงินต่างประเทศเพิ่งได้นี่แหละ <laughs> ได้น้อยก็ดีใจ ก็เลยยายอ้วนก็ได้อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆพอมีเวลาพอมีเวลาพี่น้อง พอมีเวลาเมื่อนี้แหละสิจัดการเครื่องมือนั่นแหละผู้ใดมีเครื่องมือได้รับเครื่องมือหลายผู้นั้นก็ได้หลายเนาะเออต้องขยันนำเด้ บ่แม่นว่าขี้คร้านสิได้ได้ไปหน่อยมันต้องขยันพร้อมคนมักม่วนแล้วก็คนขี้เหงานำ <laughs> คันบ่ได้เล่นแล้วมันเหงามันคิดฮอดหมู่ตัวพี่น้อง คิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อนนะคะเออก็ต้อง มาสะสมไปเดี๋ยวจังมื้อนึงเดี๋ยวมันได้หลายเองอืม บางคนก็ว่า สามเดือนให้มันได้ร้อยเหรียญโอ้ยยายอ้วนคือสิเป็น <laughs> สี่ห้าเดือนพุ่นละจะสิได้แต่ว่ามันได้ให้แต่มันได้ บ่ซีเรียสบ่ซีเรียสเล่นม่วนๆเล่นม่วนๆเล่นม่วนๆเนาะพี่น้อง ได้คุยกันเล่นได้ได้ค่ะ มื้อนี้ก็มีเวลาแหน่จักหน่อยเบิดเพราะว่าบ่ได้ไปไสแล้ว อืมงานพ่อใหญ่ก็บ่ได้ เร่งเออถ้าก็มี อืมขยันจังสิได้หลายเด้อพี่น้องเด้อผู้เพิ่นขยันเพิ่นก็ได้หลายเพิ่นได้รับเครื่องมือหลายเพิ่นก็ได้ตัวนั้นตัวนี้มาเติมกันเข้าไปเนาะพี่น้องมันก็ได้ อืมขยันจังสิได้หลายเด้อพี่น้องเด้อผู้เพิ่นขยันเพิ่นก็ได้หลายเพิ่นได้รับเครื่องมือหลายเพิ่นก็ได้ตัวนั้นตัวนี้มาเติมกันเข้าไปเนาะพี่น้องมันก็ได้แล้วเวียกพุ่นละเขาสินัดไปเอาของวันที่สิบสี่พุ่นละ เมื่อนี้วันที่เท่าใดวันที่สี่อีกสิบวันอีกสิบวันนะคะอีกสิบวัน อีกสิบวันขนาดลงไปข้างล่างแล้วลืมเอาขึ้นมาพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป้ายสุขุสุขคนสวัสดีชาวเรียวชาวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่าสวัสดีชาวเฟซบุ๊ก ก็เลย หมอนัด นัดไปเอาวัน วันที่สิบสี่ที่สิบสี่ สองหนึ่ง แดงเจียงเคืองอีกแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้ติดตามหน่อยเพิ่นว่าให้เฮาลงโพสต์หลายๆลงโพสต์หลายๆให้แชร์โพสต์ พยายามอยู่หั่นล่ะพี่น้องพยายามทุกมื้อทุกมื้อ จากหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่า เดือนหนึ่งเพิ่นสิอ้วนได้น้อย <laughs> ได้น้อยแต่ยายอ้วนก็ดีใจคือเก่า เพราะว่าบ่ได้เงินต่างประเทศเพิ่งได้นี่แหละ <laughs> ได้น้อยก็ดีใจ ไปธุระเจ้าของอีกสองรอบอืม อืมมันก็เลย อันบ่ได้ตอบ ตอบก็ตอบตอบอยู่ตอบหน่อยเมื่อคืนนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็สิพยายาม ไล่ตอบ ไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง ไปเรื่อยๆหมดบ่หมดก็ว่ากันอีกคือนึงเนาะจ้ะเนาะอืมมันก็เลยเวลาหมดไปหม้องหันหลายก็ไปกับพ่อใหญ่อีกเที่ยวนึง เวลามันก็เลยหมดไปหลายมันก็เลยตอบเพื่อนบ่ทันเนาะพี่น้องเออตอบเพื่อนบ่ทัน <laughs> ดีกว่าไม่ได้นะคะ ดีใจคือเก่าขอบคุณหลายๆได้จากที่มาเมื่อนั่นแหละผู้ใดมีเครื่องมือได้รับเครื่องมือหลายผู้นั้นก็ได้หลายเนาะเออต้องขยันนำเด้ บ่แม่นว่าขี้คร้านสิได้ได้ไปหน่อยมันต้องขยันพร้อม เพราะว่าไม่ได้ทำการนะคะนั่งตอบแต่เพื่อนนั่งคุยแต่กับเพื่อนอยู่หมดมื้อนี่แหละพี่น้อง โอเคเด้อจ้ามื้อนี้ก็พอหอมปากหอมคอไปค่ะ มื้อนี้ก็มีเวลาแหน่จักหน่อยเบิดเพราะว่าบ่ได้ไปไสแล้ว อืมงานพ่อใหญ่ก็บ่ได้ เร่งเออถ้าก็มีไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็สิพยายาม ไล่ตอบ ไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง ไปเรื่อยๆหมดบ่หมดก็ว่ากันอีกคือนึงเนาะจ้ะเนาะ อืมไต่คลิปให้ <laughs> ให้ให้ปลอดโปร่ง <laughs> บ่ปลอดโปร่งก็ฮอดมื้อแลงก็คืนฮอดมื้ออื่นพุ่นละเด้อ <laughs> เพราะว่าแล้วเวียกพุ่นละเขาสินัดไปเอาของวันที่สิบสี่พุ่นละ มื้อนี้วันที่เท่าใดวันที่สี่อีกสิบวันอีกสิบวันนะคะอีกสิบวัน อีกสิบวันขนาดที่สี่มิถุนา พุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วันทำงานค่ะเมื่อวานเนี่ยเขาหยุดกันเนาะ ผู้ติดตามมาบ่หลายนะก็ขึ้นมาแล้วละเที่ยงคืนกว่าพุ่นแหละกว่าสิได้นอน มันก็เลยไม่หมดนะคะ เพราะว่าเพื่อน เพื่อนเพื่อนมาให้กำลังใจหลาย ไปบ่ทันใดค่ะมื้อนี้ก็มีเวลาแหน่จักหน่อยเบิดเพราะว่าบ่ได้ไปไสแล้ว อืม งานพ่อใหญ่ก็บ่ได้เร่ง เออ ถ้าก็มีเครื่องมือนั่นแหละ ผู้ใดมีเครื่องมือได้รับเครื่องมือหลาย ผู้นั้นก็ได้หลายเนาะ เออ ต้องขยันนำเด้บ่แม่นว่าขี้คร้านสิได้เด้พี่น้อย มันต้องขยันพร้อม ไปไวไม่ได้ ไปไวไม่ได้นะคะ ไปไวจะถูกจำกัดอีกพี่น้อง ถูกจำกัดก็ยากเด้บัดเนี่ย เออ อาจจะว่าเอ่ยทักทายหมดทุกเวลานะคะ เออ เออ ทักก็เลย หมอนัด นัดไปเอาวัน วันที่สิบสี่ที่สิบสี่ฟังได้ซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่เลยพี่น้อง เพราะว่ายายอ้วนบ่ได้เครื่องมือหลายยายอ้วนเครื่องมือบ่ทันได้ครบอยู่ <laughs> ได้น้อยๆได้น้อยๆมันก็เลยได้น้อย เออมันไปให้ครบเด้อพี่น้องจ้า เออ เพราะว่าว่างค่ะ ว่างค่ะ ความจริงก็ว่าง ว่างแทบสิซุมื้อนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงาน เอ่ยทักทายหมดทุกเวลานะคะ เออ เออ ทักเมื่อวาน <laughs> เหมือนเมื่อวานยายอ้วนก็ว่ามาลุ้นมันสิได้สิบห้าเหรียญบ่น้อเออพุ่นมากลางคืนพุ่นน่ะจังเพิ่นออกมาน่ะให้สิบห้าเหรียญ เออ อืม ขยันจังสิได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เพิ่นขยันเพิ่นก็ได้หลาย เพิ่นได้รับเครื่องมือหลาย เพิ่นก็ได้ต้นนั้นต้นนี้มาเติมกันเข้าไปเนาะพี่น้องมันก็ได้จ้า เออ เพิ่นก็สิว่าทันบ่ทันก็สร้างให้ตะลงหลายๆเพิ่นสิว่าติเนาะ เออ <laughs> ผู้ตอบตอบบ่ทันติล่ะบัดนี้ <laughs> เออ เวลามีธุระงานเร่งเขาสิเอิ้นไปซอยอยู่ เขาบ่มีงานเร่งเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆกับเพื่อนทุกคนนะคะ ยืนยันกับ เอ ไอ กับพี่มาร์กนะคะวันนี้กับวัน คุยมาทักทายยามเช้ายามเว้นยามแลงก่อนนอนตัวพี่น้องแม่นบ่จ้า อืม คิดถึงกันก็ต้อง เพราะว่าเมื่อวานออกไปสามรอบไปธุระสามรอบไปกับพ่อใหญ่รอบหนึ่งไปให้ครบเด้อพี่น้องจ้า เออ เพราะว่าว่างค่ะ ว่างค่ะ ความจริงก็ว่าง ว่างแทบสิซุมื้อนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงาน ก็ตอบเพื่อนก็บ่แล้วพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ เออ เพราะว่าเพื่อนมาให้กำลังใจหลายก็เลย ตอบบ่หมด แต่ว่าก็แล้วเวียกพุ่นล่ะเขาสินัดไปเอาของวันที่สิบสี่พุ่นล่ะเมื่อนี้วันที่เท่าใดวันที่สี่อีกสิบวัน อีกสิบวันนะคะ อีกสิบวัน อีกสิบวันขนาดไปไวไม่ได้ ไปไวไม่ได้นะคะ ไปไวจะถูกจำกัดอีกพี่น้อง ถูกจำกัดก็ยากเด้บัดเนี่ย เออ อาจจะว่า เออ เรื่องเงินในอากาศนี่แหละ เออ เพิ่นก็ได้หลาย เพิ่นก็มีเครื่องมือหลาย เพิ่นก็ได้หลายคือว่าแหละพี่น้องเฮา เครื่องมือน้อยๆเฮาก็สิสิได้น้อย ตามเครื่องมันก็บ่ทันเวลาบ่มีธุระมันก็ สิทันแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเออก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆอ้วนได้น้อย <laughs> ได้น้อยแต่ยายอ้วนก็ดีใจคือเก่า เพราะว่าบ่ได้เงินต่างประเทศเพิ่งได้นี่ <laughs> ได้น้อยก็ดีใจก็บ่ฮอดบ่เตือนแล้วก็ เล่นไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องฮอดบ่ฮอดก็เล่นคือเก่าม่วนคือเก่า <laughs> คนมักม่วน คนมักม่วน <laughs> คนมักม่วน อ้วนได้น้อย <laughs> ได้น้อยแต่ยายอ้วนก็ดีใจคือเก่า เพราะว่าบ่ได้เงินต่างประเทศเพิ่งได้นี่ <laughs> ได้น้อย